เคยไหมคะ พยายามยิงคำถามในที่ประชุมหรือว่าในห้องเรียนแล้วเพื่อนก็ทำหน้าแบบ ฮะ What งงนะคะ หรือบางทีเราคุยแชทกับเพื่อนต่างชาติ แล้วเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าเราจะถามอะไรจะสื่ออะไร เขาก็ตอบไม่ถูกค่ะ ไม่เป็นไรเลย วันนี้พี่ฟ้ามาช่วยทุกคนแล้วค่ะ Free English อี พี ที่แล้วเราพูดเรื่องการตั้งคำถามให้มีความเป็นธรรมชาติสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องการตั้งคำถามให้ถูกหลักค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะจะได้ถามคำถามอย่างถูกต้อง คนฟังคนรอตอบเนี่ยเขาจะได้เข้าใจชัดเจนไม่งง แล้วเราก็จะได้คำตอบที่เราอยากได้อยากถามนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าลำดับของการตั้งคำถามหรือว่า order for questions เป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยเนาะ โดยหลักๆนะคะ อี พี นี้เราจะแบ่งคำถามออกเป็น สอง ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือคำถามทางตรงหรือว่า direct questions ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือคำถามทางอ้อมหรือว่า indirect questions ค่ะ โอเค เราเริ่มที่แบบแรกกันก่อนดีกว่า ประเภทแรกนะคะคำถามทางตรงหรือว่า direct questions ก็เป็นคำถามที่ถามตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องไปซ้อนประโยคไหน อยากรู้อะไรก็ถามไปเลย เช่นถามชื่อ ถามที่อยู่ ถามอายุ ถามเวลา ถามสถานที่นะคะ โดยการถามแบบตรงๆเนี่ยแบ่งได้อีก สอง ประเภทย่อยค่ะ แบบแรกคือคำถามแบบเปิดหรือว่า open questions สังเกตเลยจะต้องขึ้นด้วย ดับเบิลยู เอช หรือว่า how อ่ะ who what where when why how อันนี้จะทำให้คำถามเนี่ยเป็นแบบเปิด คือเปิดไปเลยว่าเขาจะตอบมาอะไรก็ได้ ไม่ได้มี choice ให้เขาเลือกนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Who are you คุณเป็นใคร Who will you choose คุณจะเลือกใคร What is your name คุณชื่ออะไร Where do you live คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ หรือจะถามแบบเกี่ยวกับเวลาก็ได้ When will your shift end กะของคุณที่ทำงานเนี่ยเสร็จกี่โมง เลิกงานกี่โมงนั่นเอง หรือ Why do you do that ทำแบบนั้นทำไม Why do you resign ลาออกทำไมนะคะ หรือจะถามเกี่ยวกับ how ก็ได้ How do you learn English คุณเรียนภาษาอังกฤษอย่างไร มีวิธีการเรียนอย่างไรนั่นเอง สำหรับคำถามแบบเปิด open question หรือเราจะเรียกว่า ดับเบิลยู เอช หรือว่า how question ค่ะ มีโครงสร้างแบบนี้ค่ะ เราต้องเริ่มประโยคด้วย ดับเบิลยู เอช หรือว่า question word ค่ะ who what when where why how เสร็จปุ๊บต่อด้วย auxiliary verb หรือเรียกว่า verb ช่วย ต่อมานะคะ ตามด้วย subject ประธาน และตามด้วย main verb หรือว่ากริยาหลักนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น What do you mean? What do you mean? คุณหมายความว่าอะไรนะคะ ขึ้นต้นด้วย what เป็น ดับเบิลยู เอช question ค่ะ เป็น question word Do do ตรงนี้เป็น verb ช่วยนะคะ เป็น auxiliary verb You เป็นประธาน subject และ mean เป็น main verb หรือว่า verb หลักนั่นเอง ขอเคลียร์เรื่องของ verb ช่วยกันดีกว่า หลายๆ คนน่าจะคุ้นว่าได้ยินว่า verb ช่วยท่องมาว่า verb ช่วยตอนเด็กๆ แต่งงว่าแบบช่วยอะไรช่วยใคร verb ช่วยคือช่วยใครใช่ไหมคะ verb ช่วยหรือว่า auxiliary verb เราเรียกว่า helping verb ก็ได้ค่ะ คือทำหน้าที่ช่วยกริยาหลักหรือว่า main verb ในการตั้งคำถาม หรือบางประโยคก็เอาไปช่วยให้เป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ค่ะ คือ verb ช่วยตรงเนี้ยจะอยู่โดดๆไม่ได้ อยู่ตัวเดียวไม่ได้ ต้องมาช่วย main verb หรือว่ากริยาหลักนั่นเอง ซึ่งเราก็จะแบ่ง verb ช่วยตรงเนี้ยเป็น สอง แบบเนาะ primary auxiliary verb ก็คือ verb to be verb to do verb to have นะคะ ส่วน modal auxiliary verb หรือเราชอบท่องว่า modal verb can could may might must shall should พวกเนี้ยก็เป็น verb ช่วยเหมือนกันอะในที่นี้ก็เอามาช่วยตั้งคำถามกันค่ะ คำถามประเภทถัดมานะคะ เรียกว่าคำถามปิดหรือว่า closed question หรือเราอาจจะเรียกว่า yes no question ก็ได้ค่ะ ที่เป็นคำถามปิดเนี่ย เพราะว่าปิดคำตอบเราให้เหลือแค่สอง option เอง จะตอบว่า yes ใช่ หรือตอบว่า no ไม่นั่นเองค่ะ คำถามแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วย verb ช่วยไปเลยค่ะ เช่น do does did is am are was were shall should can could may might must อะไรที่เป็น verb ช่วยเนี่ย เอามาขึ้นต้นเลย สังเกตว่า wh หรือว่า how หายไปค่ะ ที่เหลือโครงสร้างเหมือนเดิม เช่น Do you like coffee? คุณชอบกาแฟไหม Does she play games? เธอชอบเล่นเกมหรือเปล่า Is he your friend? เขาเป็นเพื่อนคุณหรือเปล่า Are you single? คุณโสดหรือเปล่า สังเกตนะคะว่าคำตอบเนี่ยก็จะตอบว่า yes โสดหรือว่า no ไม่โสดนะคะ หรือว่าคำถามอื่นๆก็ได้แค่ yes ใช่กับ no ไม่นั่นเอง ก็เลยเป็นคำถามแบบปิดค่ะสำหรับโครงสร้างนะคะก็ง่ายมากๆค่ะ ขึ้นต้นด้วย auxiliary verb หรือว่า verb ช่วยได้เลย พวกที่ไล่มาเมื่อกี้นะคะ ต่อมาตามด้วยประธาน subject และต่อมาตามด้วย main verb กริยาหลักค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Do you love me? Do you love me? คุณรักฉันไหมนะคะ ขึ้นต้นด้วย do do เป็น verb ช่วย ต่อมา you เป็นประธาน love เป็น main verb หรือว่ากริยาหลัก เป็นกริยาที่เราต้องการจะถามเนื้อหาสิ่งนั้นนะคะว่ารักไหมนั่นเอง หรือนะคะถ้าสมมติว่าขึ้นต้นด้วย auxiliary verb แบบ verb to be ค่ะ ด้านหลังอาจจะไม่ต้องเป็น main verb ก็ได้ อาจจะเป็น adjective หรือเป็น complement ส่วนเติมเต็มก็ได้ค่ะ เช่น Is it too late? Is it too late? มันสายเกินไปหรือเปล่าอ่ะขึ้นต้นด้วย verb ช่วยคือ is ตามด้วย it เป็นประธานนะคะ ส่วน too late ตรงนี้จะเป็นส่วนเติมเต็มละ เป็น adjective แล้วก็ทำหน้าที่เป็น complement ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเราขึ้นต้นด้วย verb ช่วยแบบไหน ด้านหลังก็จะผันให้เข้ากับ verb ช่วยของเรา Are you going home? Are you going home? นะคะ สังเกตขึ้นต้นด้วย are verb ช่วย you ประธาน going home going ก็เป็น main verb ที่ผันแบบ ing เพราะว่า verb to be กับ ing รวมกันเป็น present continuous นั่นเองค่ะ คำถามประเภทถัดมานะคะ ที่เป็นประเภทใหญ่ก็คือคำถามทางอ้อม หรือว่า indirect questions ค่ะคำถามทางอ้อมก็คือตรงข้ามกับแบบตรงเนาะตรงคือถามไปเลยตรงๆ ถ้าอ้อมเนี่ยมันจะมีความแบบซ้อนอยู่ในอีกประโยคหนึ่ง เพิ่มความทางการ ความอายะอะหยังความแบบสุภาพ ค่อยๆถามไม่ได้แบบถามโพ่งไปเลยค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าคำถามทางอ้อมหรือว่า indirect questions แต่ไม่ใช่ว่าอ้อมแบบอ้อมโลกนะ ไม่ใช่การ beat around the bush แบบไม่เข้าเรื่องสักที อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นคือพูดไม่เข้าเรื่องไม่ตรงประเด็น ทางอ้อมนี่คือการเอาประโยคคำถามเนี่ยไปซ้อนกับประโยคอื่นนั่นเองค่ะ เราสามารถเรียกคำถามนี้ว่า indirect questions หรือว่า embedded questions ก็ได้ คำถามทางอ้อมนะคะ ก็แบ่งได้อีก สอง แบบเลยค่ะ อันแรกนะคะ ตามมาจาก yes no question ที่เราจะเลือกได้แค่ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ มีคำตอบแค่ สอง แบบ ถ้าคำถามแบบนี้เนี่ย เราจะใช้ if หรือว่า whether มาอยู่ตรงกลางในการเชื่อมประโยคอ่ะ if กับ whether แปลว่าว่านั่นเองค่ะ ว่าแหวนไม้เอกแล้วก็สระอาเนี่ยแหละว่า ยกตัวอย่างเช่น Can you tell me if you like the service here? Can you tell me if you like the service here? คุณบอกฉันได้ไหมคะว่าชอบการบริการที่นี่หรือเปล่าอ่ะ Can you tell me เป็นประโยคหลักนะคะ แล้วก็เติม if ว่า you like the service here เป็นคำถามที่เราอยากจะถามจริงๆ หรืออีกตัวอย่างเราอาจจะพูดว่า I'm not sure if I should call the police. I am not sure if I should call the police. ฉันไม่แน่ใจว่าควรโทรหาตำรวจดีไหมอ่ะ เหมือนจะถามแต่ก็ไม่ถามเนาะ เป็นคำถามที่ไปซ้อนอยู่ใน I'm not sure หรือว่าประโยคปฏิเสธนั่นเองแบบไม่แน่ใจ I'm not sure if I should call the police แต่สุดท้ายแล้วคือต้องการคำตอบแหละ ให้แนะนำหน่อยว่าควรโทรหรือไม่ควรโทรหาตำรวจ หรือ I wonder whether they have vegetarian options on the menu. I wonder if they have vegetarian options on the menu. ฉันสงสัยว่าเขามีเมนูที่เป็นมังสวิรัติหรือเปล่า เขามี option ให้เลือกว่ากินมังเนี่ยมีหรือเปล่าในเมนูนี้นะคะ ก็ไปซ้อนกับประโยคบอกเล่าที่ขึ้นว่า I wonder ฉันสงสัยหรือว่าฉันอยากรู้นั่นเองค่ะ เชื่อมด้วย whether ที่แปลว่าว่า สงสัยว่า หรืออีกประโยคนะคะ น้องลูกหมู is not sure whether she would be able to come to work tomorrow. น้องลูกหมูหรือว่า content creator ของเรานะคะ น้องลูกหมู is not sure whether she would be able to come to work tomorrow. น้องลูกหมูไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมาทำงานได้หรือเปล่านั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไอ้ทำงานได้หรือเปล่าเนี่ยคำตอบก็คือมาได้กับมาไม่ได้นะคะ ไปซ้อนอยู่กับประโยคที่ว่าน้องลูกหมูไม่แน่ใจนั่นเอง เรียกว่า indirect questions หรือว่า embedded questions สำหรับประโยคแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย main clause หรือว่าประโยคหลัก แล้วตามด้วย question word ในที่นี้ก็คือ if หรือว่า whether ที่แปลว่าว่านะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยประโยคแบบ subject และ verb เรียงให้เป็นประโยคบอกเล่าเลยค่ะ subject แล้วก็ต่อด้วย verb เช่น Can you tell me whether it's okay to park here? Can you tell me whether it's okay to park here? คุณบอกฉันได้หรือเปล่าว่าจอดรถตรงนี้ได้ไหมนะคะ ประโยคที่เป็น main clause ของเราก็คือ can you tell me คุณบอกได้ไหม แล้วค่อยตามด้วย question word if หรือว่า whether ว่า แล้วก็ตามด้วยประโยคบอกเล่าเลยค่ะ whether it's okay to park here. It is okay to park here เริ่มต้นด้วย it ประธาน ตามด้วย is verb แล้วก็ okay to park here สำหรับการตั้งคำถามทางอ้อมนะคะ ที่ใช้ wh question เป็น question word เนี่ย ก็มีวิธีการที่คล้ายๆกับ if whether เมื่อกี้นะคะ เราจะแทนที่ตรง if กับ whether ด้วย wh question ตรงนั้นเลย who what where when why how เอาไปแทนตำแหน่งของ if กับ whether เมื่อสักครู่เลยค่ะ ซึ่งการตั้งคำถามแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คำถามของเราเนี่ยดูแบบไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น มีความสุภาพ มีความทางการขึ้น ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้สนิทกันมาก แล้วเราก็แบบค่อยๆยิงคำถามไป ไม่ได้แบบโพ่งๆไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะถามว่า where did you go last week สัปดาห์ที่แล้วไปไหนมานะคะ Where did you go last week เราอาจจะถามว่า Can you tell me where you went last week? Can you tell me where you went last week? คุณบอกหน่อยได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วไปไหนมาอ่ะให้มันมีความแบบทางการนิดนึงนะคะ ถามอย่างอื่นไปก่อนก่อนที่จะเข้าคำถามหลักๆ หรือ What time will the train arrive? รถไฟจะมากี่โมงนะคะ What time will the train arrive? สมมติเดินไปถามคนที่ยืนแถวชานชาลาแถวนั้น เขาคงแบบทำไมถึงแบบจู่โจมขนาดนี้แบบ What time will the train arrive? อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เพิ่มความสุภาพเข้าไป ให้มันแบบถามอ้อมนิดนึง Do you know what time the train will arrive? Do you know what time the train will arrive? คุณพอจะทราบไหมคะว่ารถไฟจะมากี่โมงอ่ะพอจะทราบไหมก็ do you know แล้วค่อยตามด้วย what time the train will arrive เขาก็จะรู้สึกแบบได้หายใจหายคอนิดนึงว่าแบบถ้าฉันไม่รู้ก็คงไม่ผิดสินะอะไร I'm sorry I don't know มีมีพื้นที่ให้เขาแบบตอบว่าไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการถามให้สุภาพมากขึ้นสำหรับโครงสร้างของคำถามแบบอ้อมนะคะ หรือว่า indirect question ที่มี wh question เป็น question word เนี่ย มีโครงสร้างคล้ายกันมากเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วย main clause และตามด้วย question word who what when where why how แล้วตามด้วย subject และ verb นั่นเองค่ะ เช่น Can you tell me why you feel sad?
Can you tell me why you feel sad? คุณบอกฉันได้ไหมว่าทำไมถึงเศร้านะคะขึ้นต้นด้วย main clause ตรงนี้ก็คือ can you tell me บอกฉันได้ไหมนะคะ ตามด้วย question word why ทำไม ถามถึงสาเหตุ และก็ตามด้วยประธานและ verb ค่ะ You feel sad you ประธาน feel verb Can you tell me why you feel sad? ลองจินตนาการนะคะ สมมติว่าเพื่อนเราเศร้าอยู่แล้วเราเดินไปบอกว่า Why do you feel sad? ทำไมเศร้าอ่ะ มันก็ดูแบบไม่ค่อย considerate ไม่ค่อยนึกถึงใจเขาเลยเนาะ ถ้าเราถามว่า Can you tell me why you feel sad? พอบอกได้ไหมว่าทำไมเศร้า อย่างน้อยเขาจะตอบได้ว่าอยากพูดถึงมันหรือไม่พูดไม่อยากพูดอะแบบ I'm sorry, I don't want to talk about it now. I don't want to talk about why อะไรเงี้ย ก็มีพื้นที่ให้เขาหายใจหายคอ แล้วก็แบบสามารถเลือกได้ว่าอยากตอบเราหรือไม่อยากตอบ เพราะว่าเราเลือกถามคำถามแบบ indirect question นั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนเข้าใจนะคะ ทั้งคำถามแบบ direct question indirect question รวมถึงโครงสร้างแล้วก็วิธีการตั้งคำถามแล้ว เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะอ่านโจทย์ภาษาไทยนะคะ แล้วพูดภาษาอังกฤษโดยที่เว้นช่องว่างไว้ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องมาเติมอ่ะลองไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ คุณทราบไหมว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าประชุมเมื่อวาน Do you know blank how or why he didn't come to the meeting yesterday? Do you know blank มี choice ให้เลือก how กับ why. Do you know blank he didn't come to the meeting yesterday? How หรือ why คะ ถามสาเหตุว่าทำไมไม่เข้าประชุม ก็ต้องตอบว่า why นั่นเองค่ะ เก่งมากเพราะว่า why แปลว่าทำไมค่ะ รวมกันก็จะกลายเป็น Do you know why he didn't come to the meeting yesterday? Do you know why he didn't come to the meeting yesterday? บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าจะหาแท็กซี่แถวนี้ได้ตรงไหน Can you tell me blank how or where I can find a taxi around here? Can you tell me blank how or where I can find a taxi around here? คำตอบก็คือ where ค่ะ เก่งมากเลย where คือแปลว่าที่ไหน ดังนั้นเราถามว่าสถานที่แบบไปยืนรอแท็กซี่ตรงไหน ตรงไหนจะเจอแท็กซี่ ก็ต้องถามด้วย where นั่นเองค่ะ Can you tell me where I can find a taxi around here? เขาได้บอกไหมว่าเขาจะมากี่โมง Did he mention when blank he would or would he arrive? Did he mention when he would or would he arrive?
คำตอบก็คือ he would นั่นเองค่ะ ใช่แล้วต้องเรียงให้เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เวลาเราเจอคำถามที่ซ้อนอยู่ประโยคอื่น รวมกันจะกลายเป็น Did he mention when he would arrive? Did he mention when he would arrive? คำถามที่เป็น main clause เนี่ยคือ did he mention เขาได้พูดถึงไหม เขาได้บอกก่อนไหมนะคะ when เป็น question word นะคะ ว่าเมื่อไหร่ แล้วตามด้วยประโยคที่ขึ้นต้นด้วย subject และ verb ค่ะ He would arrive. Did he mention when he would arrive? ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเราต้องจองโต๊ะสำหรับดินเนอร์คืนนี้หรือเปล่า I'm not sure whether blank we need or do we need a reservation for dinner tonight. I am not sure whether blank we need or do we need a reservation for dinner tonight? คำตอบก็คือ we need ค่ะ ถูกต้องเลย เรียงให้เป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง เวลาที่คำถามไปซ้อนในประโยคอื่นนะคะ รวมกันจะกลายเป็น I'm not sure whether we need a reservation for dinner tonight. I'm not sure whether we need a reservation for dinner tonight. ฉันไม่แน่ใจว่า whether แปลว่าว่านะ เราจำเป็นต้องจองโต๊ะสำหรับดินเนอร์หรือเปล่า I'm not sure whether we need a reservation for dinner tonight. ช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่าแอปนี้ใช้ยังไง Can you explain blank how or why this app works? Can you explain blank how or why this app works? คำตอบก็คือ how ถูกต้องแล้วค่ะ how แปลว่าอย่างไรยังไงนั่นเอง ใช้ยังไงก็ how เนาะ Can you explain how this app works? สังเกตนะคะ เวลาที่เป็นประโยคซ้อนกับประโยคอื่น Can you explain อันนี้เป็น main clause ต่อมา question word ค่ะ how แล้วก็เรียงด้วยประโยคบอกเล่า This app works. App คือหนึ่งแอป application ดังนั้น verb เอกพจน์ verb ต้องเติม s ด้วย How this app works. ฉันไม่รู้ว่าถนนพระรามสองจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ I don't know blank when or where Rama two Road will be completed. I don't know when or where Rama two Road will be completed. ไม่รู้ว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ keyword คือเมื่อไหร่ ดังนั้นต้องใช้ when ค่ะ ถูกต้อง when ก็คือเมื่อไหร่นั่นเอง I don't know when Rama two Road will be completed. อันนี้ก็เป็นประโยคถามแบบอ้อมนะคะ เอามาซ้อนกับคำว่าไม่รู้นั่นเองค่ะ ให้มาดูsoft ๆจริง ๆ อยากรู้แหละ อยากถามตรงๆ เมื่อไหร่จะสร้างเสร็จ สร้างมากี่ปีแล้ว แบบเสร็จได้ยังอะไรเงี้ย แต่พอเราเสริมเข้าไปว่า I don't know แบบฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอะไรเงี้ย ก็ถามทางอ้อมให้มีความสุภาพมีความนุ่มนวลขึ้น คุณทราบไหมว่าทำไมงานนี้ถูกยกเลิก Do you know blank why or whether the event was canceled? Do you know blank why or whether the event was canceled? คำถามเขาต้องการถามว่า รู้ไหมว่าทำไมอีเวนต์ถึงถูกยกเลิกใช่ไหมคะทำไมก็คือ why นั่นเองค่ะ ถามสาเหตุนะคะ Do you know why the event was canceled? Do you know why the event was canceled? แต่ถ้าเราใช้ whether เข้ามาเนี่ย Do you know whether the event was canceled? มันจะแปลว่าคุณรู้ไหมว่าอีเวนต์เนี่ยถูก cancel หรือไม่ มันถูกยกเลิกหรือเปล่านะคะ ใส่ whether เข้าไปจะแปลว่าว่า แล้วคำตอบก็จะได้แค่ yes หรือว่า no นั่นเองค่ะ ว่าถูก cancel หรือไม่ถูก cancel นะ ดังนั้นถ้าถามสาเหตุก็ใช้ why ค่ะ Do you know why the event was canceled? พรุ่งนี้ฉันควรพกร่มไปด้วยไหมนะ เอาร่มไปด้วยดีไหมนะนะคะ I wonder whether blank should I or I should bring an umbrella tomorrow? I wonder whether blank should I or I should bring an umbrella tomorrow? คำตอบคือ I should เก่งมากเลยค่ะ I wonder whether I should bring an umbrella tomorrow. ฉันสงสัยหรืออยากรู้ว่าจะเอาร่มไปด้วยพรุ่งนี้ดีไหมนะคะ เป็นคำถาม indirect question ค่ะ คำถามทางอ้อม เพราะว่ามันไปซ้อนกับประโยคว่า I wonder ฉันสงสัย ฉันอยากรู้ยังไงดีนะคะ I wonder whether ฉันอยากรู้ว่า I should bring an umbrella tomorrow ฉันเอาร่มไปด้วยดีไหม อย่าลืมนะคะ ประโยคที่อยู่หลัง whether กับ if ต้องเรียงแบบบอกเล่า ประธานมาก่อน แล้วก็ตามด้วยกริยา คุณช่วยบอกได้ไหมคะว่าร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหน Can you tell me blank if or where the nearest pharmacy is? Can you tell me blank if or where the nearest pharmacy is? คำตอบก็คือ where ค่ะ ถามว่าอยู่ที่ไหนตรงไหนก็ถามสถานที่ใช้ where ค่ะ Can you tell me where the nearest pharmacy is? นะคะ ขึ้นต้นด้วย can you tell me ตามด้วย question word where และตามด้วยประโยคบอกเล่า the nearest pharmacy is ประโยคนี้เราจะไม่มีวันใช้ if ได้เลยนะ Can you tell me if the nearest pharmacy is? คุณบอกได้ไหมว่าร้านขายยาที่ใกล้ที่สุด แล้วก็จบไปเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่ make sense นะคะ ใช้ if ไม่ได้ข้อนี้ ได้แค่ where. Can you tell me where the nearest pharmacy is? ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ Nobody knows blank when or if we will die. Nobody knows when or if we will die. ข้อนี้นะคะ keyword คือเมื่อไหร่ ก็เลยต้องใช้ when ค่ะ Nobody knows when we will die. ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่าเราจะตายหรือว่าลาโลกนี้ไปเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ประโยคนี้นะคะ เราใช้ if ปุ๊บ ความหมายเปลี่ยนไปนะ Nobody knows if we will die อันนี้จะแปลว่าไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายไหม แต่มันก็แปลกๆนิดนึง เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วเป็น fact เป็นสัจธรรมนะคะ ก็เกิดแก่เจ็บตาย ดังนั้น nobody knows if we will die มันดูแบบไม่ได้ใช้ได้พูดทั่วไป ไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายไหม ใช้ได้ในกรณี โอเค มีเหตุฉุกเฉิน หรือว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วเราอาจจะพูดว่า nobody knows if we will die ไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายหรือเปล่า หรือเราจะรอดอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะถามว่า if ได้นะคะ ประโยคนี้สังเกต nobody knows อ่า no เติม s เพราะว่าประธานเป็น nobody นะคะ เราจะใช้ verb เอกพจน์เสมอเลย nobody nothing somebody someone something พวกนี้เนี่ยเป็นประธานที่ใช้ verb เอกพจน์ ดังนั้น verb อย่าลืมเติม s นะคะ Nobody knows when we will die. ฉันสงสัยว่าพวกเราจะได้ส่วนลดไหม I wonder blank whether or weather. Whether แรกนะคะ W H E T H E R ส่วน weather ที่สอง W E A T H E R ออกเสียงเหมือนกันสะกดไม่เหมือนกัน I wonder blank whether we will get a discount. คำตอบก็คือ whether แรกค่ะ W H E T H E R นะคะ อันนี้จะแปลว่าว่า I wonder whether we will get a discount. ฉันสงสัยว่าเราจะได้รับส่วนลดไหมนะคะ ส่วน weather ที่สองค่ะ W E A T H E R อันนี้แปลว่าอากาศ สภาพอากาศค่ะ แบบอากาศ sunny แดดออก windy ลมแรง หรือว่า raining ฝนตก อันนั้นจะเป็นอากาศเนาะ แต่อย่าลืมว่า W H E T H E R ค่ะ จบบทเรียนนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถตั้งคำถามได้หลายประเภทมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามทางตรง direct question หรือว่าคำถามทางอ้อม indirect question มีการถามแล้วก็ซ้อนอยู่ในประโยคอื่น ดูแบบมีชั้นเชิงมากๆเลย ส่วนใครที่อยาก expert ในการตั้งคำถามแบบอื่นๆนะคะ พี่ฟ้าได้แนบลิงก์ อี พี อื่นๆของ Free English ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามให้ดู smooth ดูธรรมชาตินะคะ หรือการตั้งคำถามแบบใช่ปะใช่ไหมล่ะแบบ question tag นะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ หรือใครที่อยากฝึกแต่งประโยคคำถามนะคะ ที่เราเรียนไปแล้ววันนี้พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวพี่ฟ้าเปิดก่อนอ่ะ I would like to know if you like this episode. I would like to know if you like this episode. พี่ฟ้าอยากรู้ว่าทุกคนชอบ อี พี นี้หรือเปล่าอะแทนที่จะถามไปตรงๆว่า Do you like this episode? Do you like this อี พี นั่นเอง อยากถามอะไรก็ฝึกถามมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ ทีม knd ทุกคนเนี่ยรออ่านแล้วก็รอชื่นชมผลงานอยู่ค่ะ เอาล่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ให้ทุกคนรอติดตามนะคะ Stay tuned and see you in the next episode. Bye!